รถราก็ติดชีวิตก็วุ่นวายจะเดินไปทางไหนหัวใจยังสับสนเรื่องราวมากมายในชีวิตของผู้คนหยุดความสับสน จะพาไปค้นหา ก็โลกนี้กว้างใหญ่ไม่ไปก็ไม่รู้ก็โลกนี้น่าอยู่ไม่ดูก็ไม่เห็นเส้นทางมากมายท้าทายให้ลองเป็นถ้าอยากรู้อยากเห็น ฉันจะเป็นคนพาไป ให้ได้รับรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้จะได้หันมองดูถึงความสิวิไลหลายที่หลายทางหลายคนยังไม่เคยไปจะได้รู้เอาไว้ ว่าเมืองไทยยังงดงาม
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สามจี ชีวิตในแบบคุณ ปตท พลังงานที่ยั่งยืนเพื่อคนไทย
เพิ่งอัปเป็น เอ ไอ เอส สามจี เล่นเน็ตเพลินเลยค่ะ
ไอแฟร์จัดให้ใช้มากแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็พอครับ
เดือนนี้ใช้น้อยค่ะ
ไอแฟร์จัดให้ครับใช้น้อยแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
เดือนนี้ไม่แน่ใจ
ใช้มากใช้น้อยไม่ต้องห่วง แพ็กเกจ iFair ปรับค่าเน็ตอัตโนมัติ
แฟร์ดีนะคะ
จาก เอ ไอ เอส สามจี รายเดือน
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ
ให้กับนิสิตที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามหลักกิโล
ตามหลักกิโลนะครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีและตอนนี้นะคะหยุดที่หลักกิโลเมตรที่
ราชบุรีนะ เก้าสิบห้า นะครับ นับจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
และตอนนี้เราเหลืออีก ยี่สิบ กิโลเมตรครับ จะไปถึงที่สวนผึ้ง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาสวนผึ้งนะอัน
เพราะว่าสวนผึ้งนะคะ ต้องมาชมความงดงามของสวนผึ้งไง
ล่ะ งดงามยังไงบ้างเอ่ย
เพราะว่าสวนผึ้งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมนต์เสน่ห์แห่งหุบเขานั่นเองก็บอกอยู่แล้วว่าราชบุรีนะคะมีแต่ภูเขา
อ่าใช่จะไม่ต้อง
คนมาที่สวนผึ้งก็แบบว่ามาให้อาหารแกะอย่างนี้นะคะ ไปดูบ้านเทียนหอม ไปดูน้ำตกอุ้ย
อุ้ยอยากไปดูเลยนะหลากหลาย
เยอะแยะมากเลยนะ อยากไปไหม
อยากไปสิ
อยากไปแล้วนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวน้องอันกับพี่ไพฑูรย์นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่สวนผึ้งราชบุรีกันถ้าพร้อมแล้วตามเราสองคนมาเลยค่ะ
ตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านเทียนหอม
หรือบ้าน
บ้านหอมเทียนนะคะจังหวัดราชบุรีใช
หอมเทียนครับได้ทั้งสองชื่อ นะครับ
่
ก็มาที่อำเภอสวนผึ้งครับแล้วก็คุณผู้ชมครับที่นี่ครับมีที่พิเศษสุดๆนะครับว่าก็คือที่นี่ครับมีร้านเพ้นเสื้อที่มีลวดลายไม่ซ้ำกันมีแห่งเดียวในโลก
ยังไงเอ่ย ไม่ซ้ำกันเลย แห่งเดียวในโลกด้วย
อืม
โอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าคนที่มาที่นี่นะคะ ต้องมาแวะแล้วก็มาได้กลิ่นไอของเทียน
ครับ
และเทียนนั้นนะคะ มีความพิเศษมากๆจะพิเศษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างในแล้วก็ไปดูมนต์เสน่ห์แห่งเทียนกัน
ครับตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
บ้านเทียนหอมเนี่ยพี่พิทูลทราบไหมว่าวัตถุดิบเนี่ยเขาเอามาจากต่างประเทศแล้วก็เกรดเนี่ยเป็นเกรด เอ ด้วยนะ
เหรอโอ้โหเอามาจากต่างประเทศคงจะแพงนะ
ใช่ มากๆแหละแต่ว่า สิ่งที่นำมาเป็นวัตถุในเรื่องของสีเนี่ยจากประเทศเยอรมัน
สีนี่นำมาจากประเทศเยอรมัน
ใช่น้ำหอมนำมาจากฝรั่งเศสค่ะ
โอ้โหเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเมืองน้ำหอมเขาบอกว่างั้น
แล้วก็ไส้เทียนข้างในอ่ะ
อืม
รู้ไหมจากที่ไหนส่วนไส้เทียนนะคะมาจากไต้หวัน
อืม
และพาราฟีนนำมาจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ
อืม
ว่าครบถ้วนแล้วก็หลากหลายจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่ไปบ้านเทียนหอมแล้วก็ไปซื้อติดไม้ติดมือเนี่ยต้องบอกว่าพิเศษจริงๆเพราะว่าเขานำวัตถุดิบหลากหลายประเทศมารวมกันนะ
อืม พี่ว่าน่าจะแพงเพราะว่าแต่ละชนิดที่นำมามาจากประเทศต่างๆโอ้โห ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ซื้อบัตรสี่สิบบาทนะครับแล้วก็เขาจะให้มาแลกเทียนอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวไปแลกกันครับว่าจะได้เทียนอะไรบ้าง นี่ก็คือภายในบ้านหอมเทียนนะครับ
เทียนหอม
เออเทียนหอมมันหอมเทียน
แต่พี่เทียนหอมหรือหอมเทียน
<laughs> ก็ เข้ามาข้างในก็จะเห็นภาพสวยๆงามมากครับน้องอันเห็นไหม
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็คือ
ผึ้ง
ผึ้งผึ้งครับผึ้งน้อยน่ารักน่ารักอันนี้แกะ
อันนี้ แกะเนี่ยเป็นมนต์เสน่ห์ของที่นี่เลยนะมาที่นี่ต้องแบบมาเจอแกะ
อืม เหรอ
ยังไม่เห็นตัวเป็นแต่ว่าเรามาเจอที่นี่ก่อนนะคะ
<laughs> แล้วก็นี่นี่แหละ เทียนหอม
ใช่ค่ะและมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมนะคะเห็นไม่ได้สัมผัสไม่ได้ต้องมาด้วยตัวเองนั่นก็คือกลิ่นไอของเทียนนั่นเองอ่าเพราะว่ากลิ่นไอของเทียนเนี่ยคือต้องมาสัมผัสเองอ่ะเพราะมันหอมแบบธรรมชาติมากและอีกอย่างหนึ่งอ่ะส่วนผสมของเทียนที่จะได้มาซึ่งรสชาติของความหอมแบบนี้นะคะ
หรือว่าหอมเทียน อืมกินได้ เออ
มาจากหลากหลายประเทศอย่างที่บอกไว้
โอ้ก็บอกแล้วไงว่าสีนี่มาจากเยอรมันใช่ไหมฮะไส้เทียนมาจากอ่าไต้หวัน
พี่ไพฑูรย์ทำไมเขาถึงตั้งชื่อที่นี่ว่าสวนผึ้งด้วยล่ะคะ
อ๋อพี่เคยอ่านเจอเรื่องนี้เขาบอกว่าที่ชื่อว่าสวนผึ้งเพราะว่าที่เนี่ยมีต้นผึ้งเยอะ
ต้นผึ้งคือผึ้งแบบ
ต้นผึ้งใช่ ไม่ใช่ต้นผึ้งผึ้งชอบมาอยู่แล้วก็ตอนนี้มีต้นผึ้งเยอะแล้วก็พอมีต้นผึ้งเยอะๆเขาเลยตั้งชื่อสวนผึ้งและเป็นที่มาของอำเภอสวนผึ้งนี่ไงน้องอันคือต้นผึ้งที่น้องอันเห็นด้านหลังพี่เห็นไหม
เออ อ๋อ อ
แล้วตอืนนี้
ม
น้ำผึ้งกำลังน้ำผึ้งกำลังหยดลงมาเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยจริงดิ
ไม่ใช่น้ำฝน <laughs> โดนหลอก ก็ ขึ้นมาบนตั้งนานแล้วครับน้องอันยังไม่ขึ้นมาเพราะว่าสงสัยกลัวฝนตกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วฝนตกเลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากๆนะครับยืนมองสายฝนแล้วก็ดู แสงเทียน สวยมาก น้องเขาบอกว่าหลายๆคนนี่ใฝ่ฝันนะที่จะมีบ้านอยู่ติดกับทะเลเฮ้ยไม่ใช่อยู่ติดกับภูเขา
ทะเล
ภูเขาเนี่ยภูเขา
อ๋อเหรอ
คือบ้านเนี่ย
ก็ยังงงอยู่ว่ามามามาภูเขาจะได้ไปทะเลอีก
เขาเรียกว่า บ้านหลังติดเขาใช่ไหมแล้วก็หน้าติดทะเล
ใช่แต่ทุกวันนี้รู้ไหมข้างหน้าติดทะเล บ้านติดนี่
ติดแบงค์
คุณผู้ชมคะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่พิเศษจริงๆค่ะ ที่น้องอันกับพี่ไพฑูรย์ค่ะ ได้เดินทางมาที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี พอได้มาสัมผัสลมฝนที่เย็นชุ่มฉ่ำในช่วงปลายฝนต้นหนาว แต่อีกด้านหนึ่งของสายฝนที่สวยงาม น้องอันและพี่ไพฑูรย์ได้มีโอกาสไปทำบุญกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.บริจาคถุงยังชีพ เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดอยุธยาและจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ
เพิ่งอัพเป็น เอ ไอ เอส สามจี เล่นเน็ตเพลินเลยค่ะ
iFair จัดให้ใช้มากแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็พอครับ
เดือนนี้ใช้น้อยค่ะ
iFair จัดให้ครับใช้น้อยแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
เดือนนี้ไม่แน่ใจ
ใช้มากใช้น้อยไม่ต้องห่วง แพ็กเกจ iFair ปรับค่าเน็ตอัตโนมัติ
แฟร์ดีนะคะ
จาก เอ ไอ เอส สามจี รายเดือน
เบื่อ เบื่อ นี่ก็เบื่อ งั้นเชิญทางนี้ ฉลองคาเฟ่อเมซอนครบ แปดร้อยแปดสิบแปด สาขา ลดจากราคาเต็มแก้วละ แปด บาท สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ แก้วไหน ๆ ก็ลด ที่คาเฟ่อเมซอนทั่วประเทศ
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญร่วมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันค่ะ
ให้กับนิสิตที่ความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ
บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สามจี ชีวิตในแบบคุณ ปตท.พลังงานที่ยั่งยืนเพื่อคนไทย
ช่วงท้ายสุดที่ไม่ท้ายสุดของรายการจริงๆนะคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะน้องอันพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จากสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เกิดน้ำท่วมนะคะ แล้วก็เกิดวิกฤตอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่ากฟผ.ค่ะ มาบริจาคถุงยังชีพค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และก็จะเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยจังหวัดใกล้เคียงนั่นก็คือจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามน้องอันไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ท่ามกลางน้ำที่เวิ้งว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะได้มาที่นี่นะคะ รู้ถึงน้ำใจจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ มามอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่นี่ และชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ อย่างน้อยนะคะ ก็ยังมีกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะ หรือว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่นี่นั่นเองค่ะ
เรามาช่วยชาวบ้านที่ประสบกับภัยน้ำท่วมนะครับ ซึ่งฝากกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ตรงครับต้องบอกว่า อ่าน่าสงสารจริงครับ เพราะว่าโดยปกตินะครับที่อำเภอบางบาลนะทุกๆปีน้ำก็จะท่วม แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็จะประสบกับปัญหาน้ำท่วมและบริเวณนี้อยู่ใกล้ๆกับสายส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ ดูแลชาวบ้านโดยเอาถุงยังชีพเนี่ยมาแจกชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ
และบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ นั่นก็คือชาวบ้านค่ะที่อยู่อำเภอบางบาลนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ค่ะ เพื่อมารอนะคะ ถุงยังชีพจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งล้วนแล้วนะคะเป็นผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมแล้วก็รอบๆข้างของผมก็จะมีมวลน้ำเต็มไปรอบๆทั้งหมดนะครับนี่ก็คือน้ำที่ไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือนะครับก็ไหลบ่าลงมาเรื่อยๆแล้วอยุธยานะครับถือว่าเป็นเมืองลุ่มนะครับแม่น้ำหลักๆสี่สายก็คือปิงวังยมน่านก็จะไหลลงไหลรวมลงมาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเอ่อท่วมหมู่บ้าน ท่วมชาวบ้านบริเวณรอบๆแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นเมืองหลวงในอดีตของเรานะครับก็จะประสบกับปัญหาน้ำท่วมแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคนคนอยุธยาก็ปรับตัวเข้ากับภาวะน้ำท่วมนะครับมีการยกบ้านสูงขึ้นมามีการยกบ้านให้สูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้น้ำนี่ไหลผ่านนะครับแล้วก็ มีเรือพายครับซึ่งทุกคนก็ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีครับเป็นอย่างนี้ทุกปีครับเพราะฉะนั้นก็ มีความสุขครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมครับแต่ว่าคนไทยก็ไม่แล้งน้ำใจโดยเฉพาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับก็มอบถุงยังชีพมามอบ ช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ครับ
คะตอนนี้นะคะน้องอันก็นั่งอยู่กับคุณป้าแล้วก็คุณยายนะคะ ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยค่ะไงมั่งคะ
รู้สึกเดือดร้อนมากเลย
นี่นี่บ้านคุณป้าคุณยายอยู่ที่ไหนอะคะ
ข้างในอะลึกอะ
นี่นะเห็นราคาริ้วๆนั่น
ข้างในลึก
อันนี้ท่วมท่วมมากี่วันแล้วคะคุณยาย
สิบ
สองอาทิตย์ได้แล้วเนาะ
สองอาทิตย์ได้แล้ว
โอ้สองอาทิตย์แล้วขนของกันทันไหมคะ
สองอาทิตย์ได้
ทันก็
ก็ต่อเตียงต่อโต๊ะกันไว้
นี่ก็เนี่ย ต่อโต๊ะที่บ้านยายแต่ต่อโต๊ะบนพื้นนะเลยเข่าอ่ะ
โอ้โห แล้วของยกขึ้นทันยังคือยกไว้ก่อน
ต้องใส่
ไว้ได้อะ
ยกล่นไว้ล่นไว้ไงลูก
แล้วเวลาตอนที่ฝนตกมันตกนานขนาดไหน
เวลาสองชั่วโมง
เดือนหนึ่งเต็มๆมาตกตกเดือนมาเต็มๆ
ตกหนักอะสองชั่วโมงกว่า
และนี่นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่เรานะคะเดินทางมาต่อจากจังหวัดอยุธยานะคะแล้วอยู่ที่หมู่ห้านะคะตำบลโผงเพงนะคะอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะที่ประสบปัญหาในส่วนของอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผนะคะก็นำถุงยังชีพค่ะมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่บ้านโผงเพงนะครับบริเวณแห่งนี้ครับอยู่ใกล้กับสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับซึ่งชาวบ้านจะช่วยกันดูแลสายส่งที่ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ เกิดไฟฟ้าดับนะครับ ท่วมสูงขนาดไหนครับท่านบอกว่าสามเมตรเลยเหรอ
ได้ค่ะเพราะที่บ้านอยู่ชายตลิ่งพื้นบนเลย
ถึงพื้นบนเลยฮะ
ไม่ถึงค่ะเหลืออีกสามขั้นค่ะ
อ๋อ
บันได ไม่ไม่ถึงปีห้าสี่ค่ะ
เราต้องใช้อะไรใช้เรือใช่ไหม
ใช้เรือค่ะเรือพายออกมาข้างนอก
โอ้โห
พายออกมาลำบากมากนี่เราต้องรับทุ่งรับเสาไฟฟ้าคุณเนี่ยเราออกไป
เหรอครับ
เนี่ยพายออก
เราต้องดูเสารับเสาไฟฟ้านี่ออกไปนะครับ
ด้านนั้นเราค่ะนั่นน่ะค่ะค่ะใช้แม่น้ำค่ะ
กลัวไฟรั่วไฟอะไรบ้างไหมคะ
ครับ
ก็กลัวเหมือนกันนะแต่คงจะทำไว้มาตรฐานแล้วคงไม่รั่วอยู่แล้ว
เหรอครับ สูงนะมันสูงไม่อยู่ไม่ไฟอยู่สูงไม่เอาละ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าทุกปีก็พายออกกันตรงนี้อยู่แล้วทุกครั้งก็พายออกนี้
อืม
พฤศจิกานะฮะ
อืม
ท่วมก่อนเขาแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ท่วมก่อน
ลดทีหลังเขาอีก
ใช่ค่ะ
แห้งนี่แหละ
และน้ำเน่าด้วยค่ะ
โอ้ แล้ว
น้ำเน่า
ขาประจำครับผมเอง
เพราะว่าแถวบ้านตรงเนี้ยนะจะแห้งแล้วทีนี้พอมันไปเป็น ถนนถนน
มันเป็นมันเป็นกระทะเลยไงครับถึงมันมันถึงมันถึงเน่ามันไม่ไหลตามแม่น้ำไปหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ มันไม่ไหลตามแม่น้ำค่ะ
พอ มันเป็นที่ลุ่มนะฮะ
ครับ
พอน้ำล้นมันเสร็จใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็อยู่พอทั้งเขาลงเราก็มันถึงจะลดตามเขาไปทีหลัง
อ๋อถึงจะลดตามใช่ไหม
ครับเพราะว่า
แล้วน้ำก็เน่า
น้ำละ
ฮะมันก็เลย
เลี้ยงกบไว้กบถ้ากบอยู่กบก็ตายเพราะน้ำเน่าเน่าตอนน้ำลง
อ๋อแล้วเราก็เป็นอย่างนี้ทุกปีเลยครับ
ทุกปีค่ะ
ทุกปีครับ อาศัยแบบว่า
นี่ไง
เดิมๆเรานะฮะ
ไอ้ก๊อฟ
ถ้าห้าสิบปีผมผมอยู่มาห้าสิบปีอายุผมห้าสิบปีผมก็เจอน้ำมาห้าสิบปี
ไอ้ก๊อฟยืนอยู่นี่ไงก๊อฟมาคุยกับแม่เนี่ย
ท่วมมาห้าสิบปีเลย
ครับ ก็เรียกว่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะ มันตอนนี้เราทิ้งพื้นที่ไม่ได้มัน
เออ เออ
ก็ปรับสภาพชีวิตให้ใช้อยู่กับน้ำท่วมเลย
มันมันก็มีความสุขดีฮะ
<laughs> เออน้ำท่วมมันก็มีความสุขดี
มันเป็นแบบว่าคุ้นเคยกันแล้วอ่ะเติบเติบโตมาก็เจอกันเลย
ครับ เออเป็นเรื่องคุ้นเคยน้ำท่วมมา
ครับ มันเป็นแบบว่าคุ้นเคยกันมาเลยอะผม
เพราะว่าตอนนี้มันจะไปตอนก็ต้องไปเย็นเลยเพราะว่าสองต้องไปรับที่อบตอีกอ่ะ
ผมห้าสิบปีก็เจอน้ำมาห้าสิบปี มันก็เลยเป็น
กิจกรรมดีๆครับที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับได้มอบคืนให้กับสังคมนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในวันนี้ก็คือรอยยิ้มของชาวบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะประสบกับอุทกภัยนะครับแต่ว่าชาวบ้านก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะครับและที่สำคัญนะครับเราเห็นน้ำใจของชาวบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะประสบอุทกภัยอย่างไรก็ตามนะครับพอการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและทีมงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมามอบของยังชีพให้นะครับชาวบ้านก็ยังมีน้ำใจตอบแทนนะครับโดยมอบกล้วยและขนมนมเนยฝากให้กับทีมงานที่มาเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านในครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนะครับนั่นก็คือ เอ ไอ เอส สาม จี นะครับชีวิตในแบบคุณและปตท.พลังงานที่ยั่งยืนนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ